ฝนลงมาจากภูเหล็กไฟนะคะ เนี่ย มันจะลงมารวมกันอย่างนี้แล้วก็จะไหลไปสู่ห้วยน้อยนะ มันลงมาจากสามแยก ทางบ้านแม่ชมพู่นะจะไหลลงมา จะไหลไปสู่ห้วยน้อย เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดู น้ำลาดทางเลยตรงนี้มันต่ำไง มันเป็นแอ่ง ไปทางโน้นจะไปทางห้วยปุ่งนะคะ เนี่ย น้ำเยอะมาก น้ำลงมาจากเขา ถามว่าฝนแรงไหมแรง เพิ่งมาตะกี้นี่นะพอแกงเห็ดเสร็จหนูก็ไปสู่ยายกินแล้วฝนก็มา ดูฝนชายคาบ้านเรา ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ค่ะ เขาได้เห็ดกันแต่หนูไม่ได้หนูไปไม่ทันเขา แต่ก็ยังดีได้โลหนึ่งกลับมาบ่ายโมงอ่ะ เราไม่ได้ไปไกลแม่ด้วยความที่เราเหนื่อยไงเราไปไกลไม่ได้เราไปสุดแค่โคกรอบบ้านแล้วนี่ให้เราขึ้นภูเหล็กไฟเหมือน เจ้าของท้องถิ่นนั้นเราไปไม่ได้เจ้าเราเป็นเจ้าของถิ่นก็แบบเหมือนกันแต่เราไปไกลไม่ได้ไงด้วยความที่ว่าเราเหนื่อย ไม่เหมือนคนเก่งนะเขาไปถึงไหนเขาก็ไปได้ไงแล้วเขารู้จักที่ด้วยเขาก็ได้เยอะ ถ้างั้นเขาจะได้เป็นแชมป์หมู่บ้านเนาะหนูไม่ใช่เป็นแชมป์หมู่บ้านหนูแค่ <laughs> หากิน หนูหากินพอแต่ได้กินนะแม่หนูไม่ถึงกับเป็นแชมป์นะ ทั้งเห็ดทั้งผักหวานนะเออหนูพอแต่ได้กินหนูไม่ได้เป็นแชมป์นะ ฝนแรง อ่ะขอโทษถ่ายหน้าบ้านเขาแล้วขอโทษเด้อถ่ายให้ดูน้ำไงอย่าว่ากันนะ <laughs> ฝนตกแรง อันนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วไม่รู้ ค่ะ มาเห็บลงปอกแป๊กปอกแป๊ก เขาจะถ้า หนูนะถ้าฝนตกแบบนี้หนูอยู่ไม่ได้นะบนเขามันยุงเยอะแม่ยุงขนาดเมื่อเช้ายุงเยอะมากเลยก็โอ้ ได้เอายาอะไรนะยาเหลืองนะแม่ โปะแข้งโปะขาโปะหัวโปะไหล่ไว้ไงถ้างั้นนะมันเวลาเรายืนหยุดนี่มันก็จะเกาะไหล่เจาะไหล่เราไงก็เลยโปะยาไว้ ถ้างั้นนะโอ้ยุงเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ